ห้วยป่าละหลางไม้หญ้าเจ็บปวดเมียนหังอีจั่งนายหนึ่งัวหลออ่อเนี่งโจนายบุงข้างโลทายจินดามนายนอมหลังนายจวงติ้นจีแก่เปียวใหม่อีจั่งเปียวจั่งแต่จินไม่อยากเมียนมือต่อยเยี่ยมน้าหลางหล่หลอ ข้างละหายปูนแกะข้างใหม่อีจันนะ้างอู้จะจินยาวให้วเมียนมัวเมียนมัวนีล่ลางมะเยี่ยมให้น้งนมงลางจมให้ยุง่งเหยียนอู้บัวเงี้ยเมียนมัวอีจันนะ้างหยดโลนะดอดจู่นะแปะเล่งบา้านแปะเช็ดแปะเปะเ็ดบา้านเมียนมัวจะจิกเยนยาวคอบัวเก่าป้าเมียนโซตาปูเหยียงแกะอีดุนแกะอีทอง มนโจนะตุาน,น้นตุงแกยกาแฟมเมนโนนวดโจกเขาหอมมนณย,ยมปาลันลาหูยมห้วยปาลันอำเภอพานอิงไฮยามะ์ึิงไ้งงไแสงอจากย์ค้างโลตจากเยี่ยจิวน่านูว่าพ่จงนั้นแต่หนู bên đường ăn suốt tại buổi tối mình là hai giờ tối giàu co mình quá kinh mấy mai, mai hương quả ô giàu này ô mình quá chén tè phết phết nhất cái mình cui gai này cua tổ giàu co chưa giòn lồng co ai em hơi phải lăn lăn mình quá mà. mà chàng mà tật giàu ô mình quá làm làng phải nhà sách เยี่ยมจองในะล่างนี่แหละหมังผภาพปูงจองนะ่ะแต่มาอีปัวน้ำจองสวยก็มีนงว่าล่างโอ้มีนงว่ามาชัางกระยาโอ้ห้วยปารานโอ้โอโอเยี่ยมนายอำเภอพานจิงหายแสงโอ้